ที่ 3 นะครับ เส้นอุปสงค์ที่เป็นเส้นตรงแล้วก็ตั้งฉากกับแกนนอนก็คือต้องวาดแกนนะครับ เวลามันตั้งฉากกับแกนนอนหมายความว่าเมื่อราคาเปลี่ยนแปลงแล้วปริมาณเสนอซื้อจะไม่เปลี่ยนดังนั้น ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต้องเป็น อุปสงค์ต่อ ตัวแปรนั้นๆนะครับแล้วก็จะเป็นอะไรนะครับก็คือจะต้องเป็นส่วนใหญ่แล้วเราวาดอุปสงค์ก็คือราคาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็เลยเป็นเส้นที่มีความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาเป็นศูนย์ก็คือน้อยที่สุด บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็อาจารย์ไม่บอกนี่นาว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอุปสงค์เนี่ยนะครับเราจะวาดในกรณีที่เป็นราคาแล้วก็ปริมาณนะครับเพราะฉะนั้นตัวงองูก็จะถูกที่สุด ข้อ 2 ถ้ามีการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าแล้วทำให้ปริมาณ ซื้อของผู้บริโภคเปลี่ยนใช่ไหมฮะแต่โจทย์ค่อนข้างจะยากนิดนึงคือเขาบอกว่า รายจ่ายที่ผู้บริโภคซื้อสินค้าเนี่ยน้อยลง หมายความว่าความยืดหยุ่นในที่นี้หมายถึงอะไรแล้วก็จะมีค่าเท่าไหร่นะครับนักศึกษาก็ต้องตีความเวลาเราพูดถึงราคาเปลี่ยนปริมาณซื้อเปลี่ยนเนี่ยก็แปลว่าเป็นการพูดถึงความยืดหยุ่นของราคานะครับมันก็ต้องเป็นข้อคอหรือข้องอละ แต่พอบอกว่าถ้าขึ้นราคาแล้วนะครับ ผู้ซื้อจะมีรายจ่ายเพื่อซื้อสินค้านั้นน้อยลง ก็แปลว่าปริมาณการเปลี่ยนแปลง ของปริมาณซื้อเนี่ยคือความยืดหยุ่นเนี่ยจะต้องลดลงเยอะมันถึงจะทำให้ รายได้น้อยลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาแล้วก็ความยืดหยุ่นนั้นจะมีค่ามากกว่า1ก็คือเป็นอุปสงค์ที่ยืดหยุ่นมากนั่นเอง ข้อ3เขาบอกว่าราคาเปลี่ยนแปลงคือเพิ่มขึ้น20เป็น30ของแพงขึ้นปริมาณเสนอขายเพิ่มขึ้น90เป็น110ความยืดหยุ่นของอุปทานก็ต้องหาแบบช่วงนะครับหายังไงนะฮะนักศึกษาก็ต้องมองที่ตัวนี้ก่อน เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของร้อยละการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเสนอขายนะครับก็คือแบบช่วงคือ delta Q หารด้วย Q เฉลี่ยใช่ไหมครับก็คือ20นะฮะ110เนี่ยลบ90เหลือ20หารด้วยค่ากลางก็คือ100นะครับก็คือ 0.2 สำหรับราคาเปลี่ยนแปลงร้อยละเท่าไหร่นะครับเรารู้ว่ามันเปลี่ยนแปลง10ใช่ไหม แต่ค่ากลางระหว่าง20กับ30ก็คือ เอา2ตัวนี้บวกกันหาร2ก็ได้25ก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือ10หารด้วย25ก็คือ 0.4 เพราะนั้นสัดส่วนเวลาคำนวณร้อยละก็คือร้อยละการเปลี่ยนแปลงของ Q หารด้วยร้อยละการเปลี่ยนแปลงของราคาก็คือ 0.2 หาร 0.4 นะครับก็คือมีค่าเท่ากับ 0.5 นั่นเอง ก็เป็นความยืดหยุ่นน้อย ข้อ 4 ครับ หากผู้ผลิตอยู่ในตลาดสินค้า ใช้กำลังการผลิตเกือบเต็มศักยภาพแล้วนะครับเกือบเต็มศักยภาพแล้วก็คือจะขยายได้ยากละ หากมีความต้องการเพิ่มขึ้นทำให้ราคาสินค้าเนี่ยโตขึ้น 10% ปริมาณเสนอขายจะเป็นอย่างไรนะครับเวลาใกล้เต็ม กำลังการผลิตศักยภาพแล้วนักศึกษาก็น่าจะจำได้นะครับในบทเรียนเนี่ยเราก็บอกแล้วว่า มันจะสามารถปรับตัวได้น้อยมากเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มขึ้นได้น้อยกว่า 10% คือความยืดหยุ่นในช่วงนั้นเนี่ยจะเริ่ม เพิ่มไม่ได้ละแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเต็มแล้วนะครับในกรณีนั้นก็หมายความว่าจะไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ก็เป็นข้ององูนะครับแต่ข้อนี้ บอกว่าใกล้จะเต็มเพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้น ปริมาณเนี่ยจะน้อยกว่าการเพิ่มขึ้นของราคา ข้อ 5 ครับ การเพิ่มขึ้นของอุปทานสินค้าชนิดหนึ่งส่งผลให้รายรับรวมของผู้ผลิตเพิ่มขึ้น ก็แปลว่าอะไรครับการเพิ่มขึ้นของอุปทานสินค้าคือ supply เนี่ยชิปไปทาง ขวานะครับ แล้วทำให้รายรับรวมของผู้ผลิตเพิ่มขึ้นก็คือปริมาณซื้อแล้วก็ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ กับ ราคาที่ปรับตัวลดลงเนี่ยมันทำให้ผู้ขายมีรายได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็พอจะเดาได้ว่ากรณีนี้ อุปสงค์ของตลาดเนี่ยจะมีความยืดหยุ่น มากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวบอกว่า เมื่อ supply เลื่อนขวาแล้วเนี่ยคนซื้อเพิ่มขึ้นแค่ไหนก็คือราคามันจะต่ำลงใช่ไหมฮะแต่พอมันทำให้รายได้ของผู้ผลิตเพิ่มขึ้นก็แปลว่าอุปสงค์ต้องตอบสนองต่อราคามากเพราะนั้นข้อขอจึงเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ ข้อ 6 ครับ การประกาศล็อกดาวน์ในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยทำให้ราคาน้ำมัน E20 ลดลงนะครับจาก 23 บาทเหลือเพียง 15-18 บาทนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 63 นะครับแสดงว่าอะไรครับ ในกรณีนี้ อะไรลดครับ เราก็ต้องตอบถูกไหมครับข้อกอุปสงค์อุปทานลดลงอุปสงค์ยืดหยุ่นน้อยมาก ก็คืออุปสงค์ยืดหยุ่นน้อยมากคือเข้าใกล้ศูนย์ถามว่าถูกไหมนะครับนักศึกษาคิดไงฮะ คือ อุปสงค์ลดลงแน่นะครับแต่อุปทานเนี่ยมันไม่น่าจะลดเพราะว่ากำลังการผลิตน้ำมันเนี่ยมันก็คือมันปรับตัวปรับฉับพลันไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกนะครับ ข้อขอครับ อุปสงค์ลดลงแต่อุปทานเพิ่มขึ้น อุปสงค์มีความยืดหยุ่นน้อยมากเข้าใกล้ศูนย์ ก็คือ ตัวนี้บอกว่าเป็นความยืดหยุ่นน้อยใช่ไหมแต่ว่า เขาบอกว่าอุปทานเพิ่มขึ้นก็ไม่ใช่เพราะอุปทานไม่น่าจะเพิ่มในช่วงนั้นนะครับ ก็จึงไม่ใช่คำตอบที่น่าจะถูกข้อคออุปสงค์และอุปทานลดลง แล้วก็อุปทานมีความยืดหยุ่นน้อยมากผมคิดว่า อุปทานน่าจะมีความยืดหยุ่นน้อยนะครับเพราะว่าเวลาราคามันลดลงแล้วเนี่ยปริมาณผลผลิตที่มันออกจากโรงงานมันปรับตัวไม่ได้นะครับก็คือปริมาณเสนอขายแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงลองนึกถึงโรงกลั่นก็ได้ครับ โรงกลั่นน้ำมันเนี่ยก็มีการกลั่นน้ำมันตลอดตามกำลังการผลิตใช่ไหมฮะพออยู่ๆเนี่ย demand มันลดลง shift ซ้ายเนี่ย คือ supply ก็อยากจะลดแหละแต่ว่าการจะหยุดโรงกลั่นมันหยุดยากครับน้ำมันมันต้องกลั่นตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นในระยะสั้นตรง2เดือนเนี้ย เพราะนั้นข้อนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ ตรงที่สุดนะครับคืออุปทานที่อยู่น้อยมันทำให้พอ demand น้อยเนี่ยราคาก็ ปรับตัวลดลงแบบเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าใครจะตอบข้อกก็อาจจะได้แต่ว่าในบริบท2เดือนนั้นเนี่ยข้อคอจะเป็นคำตอบที่ น่าจะ make sense กว่านะครับก็เดี๋ยวลองไปคิดกันดู